อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับครูเองช่องDAONUEA Channel นะครับ วันนี้พาทุกคนไปดูวิเคราะห์ Canon EOS R5 นะครับ โอ้โห นี่ไงครับ อันนี้ก็ EOS R เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ R5 นะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูฟีเจอร์ที่มาใหม่ที่มันเหนือกว่า EOS R กันนะครับ ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ไป กล้อง Canon EOS R5 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ทั้งนี้ดูเหมือนว่า Canon จะจัดเต็มในส่วนของสเปคและฟีเจอร์ ไม่ว่าจะงานภาพนิ่งหรืองานวิดีโอ ซึ่งเรามีบทวิเคราะห์มาให้ชมกันด้วยครับ หากดูจากข้อมูลในส่วนของฟีเจอร์และสเปคนั้นต้องบอกเลยว่าเจ้า Canon EOS R5 หลายๆท่านคงคิดว่าจะกักสเปคอีกแล้วนะครับ แต่เมื่อข้อมูล Official ได้ประกาศออกมาให้ได้ทราบนะครับ บอกเลยครับว่าแทบจะเรียกเสียงฮือฮาได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็จะไม่มีคำว่ากักอีกต่อไปเลยครับ ตั้งแต่มีการเปิดตัวกล้อง Mirrorless ไม่ว่าจะเป็นกล้อง EOS M หรือ EOS R มานั้น จะมีกล้องบางรุ่นใน line-up ที่กล่าวมานั้นจะมีฟีเจอร์บางอย่างนะครับที่ถูกลดทอนไปใส่มาไม่ครบ หรือที่เรียกว่ากักสเปคนั่นเองนะครับ แม้ในภาพรวมของ EOS M และ EOS R จะมีฟีเจอร์ที่ครอบคลุมการใช้งานได้อย่างลงตัวเว้นแต่ฟีเจอร์เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นระบบกันสั่นไหวแบบ 5 ทิศทาง หรือที่เราเข้าใจกันคือกันสั่น 5 แกนที่กล้องทุกรุ่นแล้วก็หลายยี่ห้อนะครับมีฟีเจอร์นี้เกือบทั้งหมดเลยครับในระบบโฟกัสแบบ Dual Pixel นะครับที่เป็นจุดขายของ Canon นั้นยังคงแสดงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เว้นเสียแต่ในงานวิดีโอโดยเฉพาะวิดีโอระดับ 4K ที่ปัจจุบัน Dual Pixel ยังไม่รองรับเท่าที่ควรรวมถึงวิดีโอที่ถูก crop มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแม้แต่ช่องใส่การ์ด memory ที่ปัจจุบันกล้อง Mirrorless ของ Canon ไม่ว่าจะเป็น EOS M และ EOS R ต่างรองรับการใส่การ์ดได้เพียงแค่ 1 สล็อตเท่านั้นทำให้เกิดปัญหาหรือเหตุฉุกเฉินขึ้นในหน้างานคงจะหัวเสียไปไม่น้อย แต่ปัญหาเหล่านี้ ก็ดูเหมือนจะหายไปแล้วครับ เมื่อการมาของ EOS R5 ว่าที่ Flagship ระดับ Professional นั้นมีการปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆ ให้มีความสามารถที่พร้อมจะตอบโจทย์การใช้งานระดับมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับต้องบอกเลยครับว่าสุดจัดมากๆนะครับวิดีโอเป็นแบบ 8K นะครับแล้วก็ไม่ crop ด้วยนะครับเปิดศักราช Flagship ใหม่ทั้งทีแบบนี้ก็ต้องเอาให้โลกจำนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าเจ้า EOS R5 จะรองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงถึง 8K ด้วยกัน ถึงแม้ว่าในช่วงแรกจะถูกมองว่าจะไม่สามารถทำได้แน่นอน แต่หลังจากประกาศ Official ออกมาแล้วนั้น เจ้า Canon EOS R5 นั้นก็สามารถถ่ายวิดีโอ 8K ได้เป็นรุ่นแรก อีกทั้งยังสามารถถ่ายแบบ Internal ได้ทันที รวมถึงวิดีโอ 8K ดังกล่าวก็จะได้ความละเอียด 30 เฟรม per sec แล้วไม่ถูก crop ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าโคตรเทพเลยครับ แล้วก็ที่โดดเด่นไปกว่านั้นนั่นก็คือระบบโฟกัสแบบใหม่ นั่นก็คือ Animal AF ซึ่งถ้าเป็น EOS R นั้นจะมีเพียงแค่ IAF เท่านั้นหรือ AF เฉยๆนะครับ แล้วก็หลายๆท่านรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ เมื่อเจ้า EOS R5 นะครับได้มีการยกเครื่องในระบบโฟกัสใหม่นะครับให้ตอบโจทย์การทำงานระดับมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจาก Face แล้ว IAF แล้วยังมีในส่วนของ Animal AF เพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Animal AF ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่แกะกล่องที่ถูกบรรจุลงใน Canon EOS R5 เป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันครับ ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกับการเลือกรูปแบบทั่วไป แต่จะเน้นการตรวจจับเจาะจงที่เป็นสัตว์เท่านั้นทั้งแบบ Tracking Body หรือ Eye ได้ทั้งหมดเลยครับ Animal AF นั้นตอบโจทย์การใช้งานของช่างภาพสาย Wildlife ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการถ่ายสัตว์ป่าหรือนก ที่บางครั้งที่เรามีโอกาสเพียงแค่เสี้ยววินาทีในการเก็บโมเมนต์นั้นได้อย่างทันท่วงที ถือว่าช่วยเพิ่มโอกาสในการเก็บภาพได้อย่างมากเลยครับผม แต่ทั้งนี้นั้นในอนาคตฟีเจอร์ Animal AF นั้นยังไม่มีการเปิดเผยเลยครับว่าจะถูก Import มาในลักษณะเฟิร์มแวร์ให้กับ EOS R แล้วก็ EOS RP หรือไม่อย่างไรนะครับรอติดตามกันอีกต่อไปเลยนะครับ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือ ระบบการสั่น 5 แกนในครั้งแรกของ Canon นะครับ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรียกเสียงฮือฮาได้จากสาวกได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะก่อนหน้านี้กล้อง Canon ไม่ว่าจะเป็น DSLR หรือ Mirrorless ล้วนแล้วแต่ไม่มีระบบกันสั่นภายในตัวบอดี้ ถ้าหากต้องการลดการสั่นไหวให้กับภาพ ก็ต้องใช้งานกับเลนส์ที่มีระบบการสั่นไหวนั่นเองนะครับสำหรับระบบกันสั่น 5 แกนที่ถูกติดตั้งเข้ามานั้น ถือว่าเป็นกล้อง Mirrorless รุ่นแรกของ Canon ที่มีระบบกันสั่นดังกล่าวทำให้เมื่อเราใช้งานร่วมกับเลนส์ที่ไม่มีระบบกันสั่น เช่นเลนส์ fix ก็จะได้รับอานิสงส์ในส่วนนี้ไปด้วยเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าเราใช้งานกับเลนส์ที่มีระบบการสั่นไหว ก็จะทำให้เพิ่มขีดความสามารถให้กับระบบกันสั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วท้ายที่สุดของกล้อง Mirrorless ของ Canon นั้น นั่นก็คือช่องใส่ก๊าซแบบ Dual Slot เดิมทีกล้อง Mirrorless ของ Canon เนี่ยไม่ว่าจะเป็น EOS R หรือ EOS RP ต่างก็รองรับการใช้ SD card ได้เพียงแค่ 1 สล็อตเท่านั้น ซึ่งอันที่จริงก็อาจจะไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นัก แต่มุมมองของใครหลายคนคิดว่าถ้าการ์ดเกิด error ระหว่างการถ่ายงาน การถ่ายภาพนั้นก็อาจจะอุบัติเหตุได้แบบหัวเสียกันเลยทีเดียว แต่ปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายได้มีการปรับปรุงในเรื่องดังกล่าว ด้วยการรองรับ SD card จากเดิม 1 สล็อตเป็น 2 สล็อตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรองรับการ์ดในรูปแบบ CFFS และ SD card นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการวิเคราะห์ EOS R5 นี้นะครับ โอ้โห ผมต้องสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆกับวิดีโอ 8K ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Canon เลยนะครับ แล้วก็มีกันสั่นในตัวบอดี้นะครับ ซึ่ง EOS R ไม่มีเลยนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลย มันน่าจะมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเลิกกักได้เลยจริงๆนะครับ ที่เพิ่มมาอีกนั่นก็คือ Animal AF นะครับ นั่นก็คือการถ่ายโฟกัสตามดวงตาของสัตว์เนี่ยสุดยอดมาก แต่ถ้าเป็น EOS R เนี่ยนะครับ มันก็แค่ว่าถ่ายตามสายตาของคนแค่นั้นหรือเรียกว่า IAF เฉยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยครับ นี่ครับ นี่ SD card มีมาให้แล้ว 2 สล็อตนะครับ แต่ว่า EOS R มีเพียงแค่ 1 สล็อต โอ้โห น่าเสียดายมาก ๆ นะครับ ในเรื่องของ EOS R5 ถ้าสมมุติว่าราคาถูกกว่านี้ก็น่าจะโดนกันอีกสักตัวนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูเอแห่งช่อง DAONUEA Channel ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ